เปิดเทอมใหม่สดใสซาบซ่าอย่างไรแต่ว่าไม่ได้มาคนเดียว มาพร้อมกับอดีตครูใหญ่ม.รามค่ะ
วันนี้นี่ผมขอพูดแทนสองคน ประการแรกนี่ขอพูดแทนพ่อแทนแม่ หน้าตาอย่างผมนี่พอเป็นพ่อได้ไหมครับ บางคนบอกว่าอย่าว่าแต่เป็นพ่อเลยเป็นปู่ได้แล้วอาจารย์เนี่ยนะ แล้วในเวลาเดียวกันนี่ผมจะพูดแทนลูกด้วย เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้หลอกนะครับเคยเป็นเด็กมาก่อน อันนี้เชื่อไหมครับ แม่ไม่ได้ออกมาแล้วขนาดนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ เด็กผู้ใหญ่เนี่ยต้องปรับให้ตรงกันนะครับ เราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันบ้างนะครับเพราะว่าสังคมเนี่ยมันต่างกันมากอย่างผมกับลูกเนี่ย อายุห่างกัน30 ปีเนี่ยไปไหนมาไหนบางทีมีปัญหา ขึ้นรถด้วยกันเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครไวกว่ากันนะครับ ถ้าผมไวกว่าคว้าเทปในรถได้ก่อนแล้วก็เป็นอันว่าหลับทั้งรถ เพราะผมเปิดเพลงสมัยผม รักคุณเขาแล้วเป็นไร หรือผู้หญิงก็ยังจำได้ไหมถึงใครคนหนึ่งลูกบอกเพลงอะไรเหรอพ่อ บอกนี่ละเพลงฮิตสมัยพ่อกับแม่เป็นแฟนกันละ บอกแล้วแบบนี้ไม่หลับหมดเหรอพ่อบอก นักร้องสมัยก่อนเขามีหน้าที่กล่อมคนใช่ไหมกล่อมคน แต่ถ้าลูกผมไวกว่าคว้าเทปในรถได้ก่อนแล้วก็ผมขับรถนี่กระตุกตลอดทางเลยเพลงอะไรก็ไม่รู้จะรักก็รักไม่รักก็อย่ารักโอ้ยเพลงอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดเทอมเนี่ยนะครับเราต้องปรับช่องว่างให้เข้ากัน เด็กๆขอพูดแทนพ่อหน่อย พ่อทุกคนนี่รักลูกนะครับ ลูกทุกคนที่เกิดมานี่พ่อตั้งใจทุกคนแหละครับ มีพ่อคนไหนไหมมีลูกแล้วตั้งชื่อไม่ตั้งใจ อุบัติเหตุนะไม่มีหรอกครับตั้งใจทุกคน พ่อกับแม่นี่รักลูกยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด นะไม่ทันได้เป็นตัวเป็นตนเลยแค่ได้ข่าวว่าจะมาเกิดเนี่ยรักแล้วครับรักแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่อยากจะตามใจลูกได้นี่อยากจะตามใจครับ นะนี่คือนิสัยของพ่อ ทุกคน เพียงแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้เนี่ยสังคมเรามันยังง่ายๆ พ่อแม่ผมนี่นะครับ มีลูก8 คน ผมนี่คนสุดท้องน่ารักไหม นี่8 คน ท่านเลี้ยงพวกเรามาได้ดีเลยครับ8 คนนี่เลี้ยงมาได้ไม่มีปัญหาเลยถือเป็นครอบครัวขนาดกลางนะครับ เพราะสมัยที่ผมเด็กๆลูก8พ่อแม่ผมมีลูก8 คนเนี่ยแม่แห่งชาติเนี่ยมีลูกถึง19 คนคุณ ยิ่งกว่าหมูอีก เราทุกคนรักลูกครับแต่รักลูกนี่ต้องถูกทางด้วย นะไม่ใช่รักลูกแล้วลูกทำอะไรก็ถูกหมด ลูกตีเขาลูกว่าเขานี่ถูกหมดรักลูกเราก็ต้องคอยดูแลลูกให้ถูกทางเนี่ยอย่างบางคนพ่อแม่บางคนมีลูกตัวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งไปโรงเรียนครั้งแรกเนี่ยคุณลองคิดภาพดูสิ เอาไปโรงเรียนวันแรกนี่ส่วนใหญ่พอถึงหน้าโรงเรียนเนี่ยแหมกระฉับกระเฉงมาจากบ้านถึงหน้าโรงเรียนนี่ทิ้งตัวดิ้นทุกคนเลยจริงไหม ไม่เอาหนูจะกลับบ้านหนูจะกลับบ้านอย่างเงี้ย ถ้าพ่อแม่บางคนไม่เข้าใจนะครับรักลูกแล้วตามใจจะกลับบ้านจะกลับบ้านแบกกลับบ้านไป เอาวันอีกวันจะเอามาลงไปดิ้นอีกเนี่ย อีกหน่อยนี่เด็กอายุ15เพิ่งเข้าป.1 นะถ้าตามใจมันถูกไหม เพราะนั้นแบบนั้นเราต้องอะไรครับ ถ้าเด็กอยู่ในวัยนั้นเราก็ต้องบังคับบ้าง ถึงจะรักแค่ไหนนี่วันนั้นนี่ต้องถือเป็นวันเผด็จศึก ลูกลงดิ้นปั๊บนี่พ่อต้องคว้าหัวให้ได้ยกขึ้นมาแม่ยกขาลากเข้าโรงเรียนให้ได้ ครูเขาคว้าเข็มขัดไปเข้าไปเอง คนเป็นลูกนะครับพ่อแม่นั้นรักเจ้ารู้ไว้ด้วย ถ้าเขาให้อะไรเจ้าไม่ได้เนี่ยนะครับไม่ใช่เขาไม่อยากให้แต่บางทีเขาก็ไม่มีปัญญาจะให้ นะยิ่งตอนนี้ด้วยแล้วเนี่ยนะครับอะไรที่มันของถูกอะไรที่มันของไทยมันก็ของใหม่เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่ลูกเปิดเทอมใหม่เราจะสดใสซาบซ่าถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน
วันนี้ขอเป็นน้องนุชซี่นะคะ พูดในฐานะตัวแทนของคนที่เป็นนักเรียนวันเปิดเทอมใหม่เมื่อกี้คุณลุงสุขุมอะค่ะ มาบอกว่าหน้าอย่างผมนี่พอเป็นพ่อได้ไหมนุชบอกอะไรให้ไหมคะลุงขา คุณลุงนอกจากจะเป็นพ่อได้แล้วนะคะ ยังเป็นป๋าได้ด้วยค่ะ เปิดเทอมใหม่เนี้ย ป๋าขาหนูยังไม่มีคนส่งเรียนเลยค่ะป๋า สนใจเป็นป๋าไหมคะ
ต้องเรียนโรงเรียนผู้ใหญ่แล้วนะเนี่ยนะ
แล้วยังมาว่าพี่โอภาสของหนูว่าไม่มีลูก พี่โอภาสของหนูว่ารู้ไหมคะ แกมีลูกตั้ง5แล้วค่ะ ข้างบน2ลูกค่ะ ลูกกระตาค่ะ ตรงกลางมีอีกลูกนึงค่ะ ลูกกระเดือก ข้างล่างมีอีก2ลูกนะคะ อย่าตกใจค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตกใจ ลูกกระตุ่มค่ะ มีเพื่อนหนูเขาบอกโตขึ้นน่ะ หนูอยากเป็นแม่บ้านที่ดี อยากเป็นคุณแม่ที่ดีของลูกค่ะ มีเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงเขารีบขึ้นยืนขึ้นบอกว่า ผมอยากจะทำให้ความฝันของเธอเป็นความจริงครับ แล้วคุณครูชอบครูนะคะป้าแอ๊ะขา นี่พวกเราใครรู้ตัวว่าโง่ยืนขึ้น ทุกคนนั่งเงียบกันหมดเลยค่ะ หนูเลยตัดสินใจยืนขึ้น ดีมากนี่นุชซี่เธอรู้ตัวใช่ไหมว่าเธอโง่เปล่าละค่ะคุณครูคะหนูยืนเป็นเพื่อนคุณครูค่ะ
คุณนุชเนี่ยมายุ่งกับผมเหลือเกิน หาว่ามี5ลูก ยุ่งกับคนนั้นคนนี้ว่ามีลูก 5จริงๆคุณนุชก็อยากมีลูกแต่ขาดอุปกรณ์เท่านั้นเอง แล้วไปถามเด็กว่าเด็กเขาอยากเป็นอะไรมีเมื่อกี้น้องคนนี้ก็ถามเป็นอะไรก็ได้พี่อย่าเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันฮะพอมาปัญญาอ่อนเปิดเทอมใหม่สดใสซาบซ่าบางคนบอกโอ้โหซาบซ่าจริงๆลูกอีฉันเก่งจริงๆเลยค่ะเรียนมหาวิทยาลัยมา4 ปีตอนนี้อยู่ปี 1นะฮะ ไอปีเตอร์ที่ร้องเพลงว่าไอทุยอยู่ไหนไม่ต้องหาหรอกค่ะบ้านฉันมีตัวหนึ่งนะฮะเป็นอย่างนั้นนะครับเก่งเหลือเกินผลการเรียนเนี่ยนะครับ A หมด คือ A มันหมดไปเหลือแต่ F อย่างเดียวนะฮะลูกฉันเก่งมากเลยก็บอกว่าอย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมมองไปเห็นตรงนี้มีขายทีวีขายอะไรเซลล์น้องก็ถามว่าซื้อทีวีไหมครับบอกน้องอย่ามาขายพี่เลยเมื่อเร็วๆนี้พี่เพิ่งขายไปเครื่องหนึ่งขายสำหรับค่าหน่วยกิตเขาเรียกว่าทีวีเพื่อการศึกษาฮะ ขายทีวีเพื่อการศึกษาขายไร่นาเพื่อค่าหน่วยกิตพกสากตามมาติดๆเป็นค่าลงทะเบียนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันไปกันใหญ่แล้วมันจะซาบซ่ากันไปได้ยังไงเปิดเทอมเจออะไรครับเจอรถติดทำใจอะไรเกิดขึ้นดีหมดฟังจอสอร้อยแล้วก็สบายรถติดเป็นวงกลมเลยค่ะคันแรกอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆคันสุดท้ายอยู่หน้าคันแรกนะมนไปหมดเลย ผมอยากจะเรียนว่าทำใจซะก่อนครับพ่อแม่ผู้ปกครองยังไงลูกของท่านออกมาแล้วต้องพร้อมที่จะเลี้ยงครูต้องเป็นจรรยาบรรณเป็นปูชนียบุคคลไม่ใช่เป็นปูและเป็นชนี
เป็นครูมา30 ปี แต่ใบหน้าไม่รักดีเหมือนกับเพิ่งเป็นได้2 ปีค่ะ เพราะอะไร เพราะมีความสุขกับการเป็นครู เดียนมีลูกอายุ12อยู่สตรีวิทย์2น่ารักมาก เดียนปล่อยตามยถากรรม เทอมที่1เรียนแม่ขาได้ที่1ดีลูกแจ๋ว เธอมาเทอมที่2แม่ได้ที่2ดีลูกพอเทอมที่3ไม่หยุดแค่นั้นแม่ได้ที่4ทำไมลูกค่อยๆได้เลขเยอะแม่อยากให้แม่ได้หลายๆเลขแม่จะได้ไปพูดได้งวดหน้าเอาที่8ไม่แม่นะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าใจเขาเขาจะไม่เข้าใจเราแล้วแม่ตอนนี้นะคะเดียนสงสารจังเลย1ค่าเทอม2ค่าวิ่งเต้นเข้าโรงเรียนเดียนเป็นครูรู้ดี โทรศัพท์แล้วอาจารย์ค่ะอย่าเข้าโรงเรียนนั้นค่ะแล้วบ้านอยู่ที่ไหนบ้านอยู่บางนาค่ะแล้วโรงเรียนที่จะเข้าอ่ะอยู่สามเสนค่ะทำไมโรงเรียนอื่นไม่ไว้ใจค่ะโรงเรียนนี้ไว้ใจมากค่ะแล้วทำไมจะแห่มาถึงที่นี่อยากเข้าโรงเรียนนี้ค่ะเท่าไหร่ก็สู้ค่ะ ไม่ได้ค่ะนโยบายใหม่ ต่อไปไม่ต้อง entrance แล้วชอบไหมเด็กทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาเรียนได้แต่การ entrance เนี่ยไปบีบบังคับทำให้เด็กเสีย ความเชื่อมั่น
ไม่ต้องกลัวนะครับเอนทานเนี่ย
ไม่ได้รามเท่านั้น
ให้เลือกเขาให้เลือก3อันดับเลือกไปไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ยังไงก็มีอันดับ4รามคำแหงรออยู่
ใช่แล้วค่ะแม่นะคะ
เอ
ใช่
ฮะ
อันดับสี่รามคำแหงรออยู่โอ้โหได้สมาชิก
นี่อดีตอธิการบดียืนยันเลยนะ
สอนราม
สอนราม
สอนรามตัวจริง
มีอันดับ4รออยู่เนี่ยนะคือเมื่อก่อนมันเอ็นทรานมัน6อันดับนะ
หกสมัยพี่ก็หก
ไม่ผมก็6นะแต่ว่าอันนี้มันจริงๆนะคือเอ็นทรานซ์เข้ารามคำแหง
อือหือ
ก็ถึงบอกว่าการเข้ารามคำแหงไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้จริงเหรอ
คือคิดดูนะคนอื่นนี่สอบไปปั๊บนะมันมีโอกาสรามคำแหงนี่ต้องสอบไปให้ได้ซะก่อนทุกที่ก่อนถึงจะเข้ารามได้นะไม่ใช่ง่ายนะ
เออต้อง <laughs> นะ
ใช่ไหม
แม้ตายตายคิดได้ไง
ถ้าดันไปติดอะไรจุฬาธรรมศาสตร์ซะก่อนก็อดเข้ารามอ่ะไม่ใช่เพราะนั้นการเข้ารามคำแหงนี่ต้องบอกเลยว่าต้องถือว่าสุดยอดนะ
อด เข้ารามอดเลย โอ้ต้องคนเฉพาะจริงๆนะ แล้วก็มาเจอสอนรามตัวจริงเข้า
เออใช่ไหม
นี่เลยหล่อขนาดนี้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะ
เออ
ตอนนั้นนี่เราแซวทีกัน
ใช่
เปิดเทอมใหม่สดใสซาบซ่าเพื่อจะบอกว่ามันจริงหรือเปล่าเศรษฐกิจขณะนั้นมันเพิ่ง IMF มาไง
ใช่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 
ใช่ไหมแล้วเราต้องเปิดเทอมละ
มันเงินทางนั้นเลยนะ
โรงรับจำนำเป็นที่พึ่งอันดับแรก
เออโห ใช่ไหม
จริง
เออที่พูดกันอยู่เนี่ยนะ
ทีวี ก็มีไปยกไปจำนำตั้งแต่แหวนทองอะไรของใช้ในบ้านเอาไปหมด
แต่ เขาเรียกอะไรนะทีวีเพื่อการศึกษาไง โทรทัศน์เพื่อการศึกษาก็คือเอาไว้เข้าโรงจำนำเพื่อเอาเงิน
ซะเพื่อเอาทุนมาเป็นการศึกษา
ใช่ไหม
อ๋อนี่โทรทัศน์เพื่อการศึกษา
ใช่ใช่แต่ถ้าพูดอีกทีหนึ่งก็ต้องบอกว่าคนไทยเรานี่มีความคิดที่ฉลาดนะ
ว่า
ก็คือตอนช่วงยังไม่ใช้เงินเราก็ซื้อของไปเรื่อยไง
เอาซื้อไว้เผื่ออนาคต
นี่ถ้าไม่ซื้อไว้ลองนึกดูที่ถูกไหม
เผื่ออนาคตเผื่ออนาคตเข้าใจนะ
นี่ไงถูกไหมฮะ
เข้าใจเข้าใจคิด
แล้วว่าอย่างที่ไม่ต้องใช้เงินนี่ก็ตอนนั้นก็เอาซื้อไปซื้อโทรทัศน์บางคนซื้อทองซื้ออะไรก็แล้วแต่
ซื้อทองตอนนั้นทองประมาณ1,200มั้งได้เนาะ
ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ผมจำได้แต่บาทละ400 บาทเมื่อก่อนเนี่ยนะ
โอ้โหนั่นเพิ่งแรกเกิดอูแวะ
แล้วก็ขึ้นมาเป็น800แล้วก็ขึ้นมา
1,200 1,600
แล้วจำได้ว่ามันอยู่ 4,000 ต้องนานนะ
4,000อยู่นานกระโดด
อยู่นานทีเดียว
ขึ้นไป 6,000เราตกใจละ
เออ
แต่ไอ้ที่ซื้อไว้มันหายหมดแล้วไง
ใช่ไหม
มันไปหมดแล้วไง
เออ
พอตอน 6,000ทำไงดีอ่ะตายเสียดายน้ำลายหก
สรุปก็คือไอ้ของที่อยู่ที่บ้านนี้รับได้หมด
ค่ะ
เอามาจำนำถูกไหมฮะเพราะนั้นโชคดีที่สุดก็คือการศึกษาของเราต้องเกี่ยวข้องกับโรงรับจำนำ
ใช่ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ต้องอาศัยโรงรับจำนำทั้งนั้นใช่
ถูกไหม เห็นไหม อันนี้เป็นเรื่องของเหตุผลเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับการศึกษาเนี่ยก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ต้องซื้อชุดนักเรียนต้องอุปกรณ์ทั้งหลายหมด
อุปกรณ์การเรียนค่าพาหนะค่ากินขนมกลางวันอะไรทั้งหมดต้องรับผิดชอบเอง
ถูกไหมฮะ ทั้งหมดเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยการศึกษามันถูกเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่ามันมีเงินสนับสนุนก็เรียกว่าโรงเรียนเด็กนักเรียนเนี่ยเรียนฟรีไง
อ๋อตั้งแต่
มันมีพระราชบัญญัติ กำหนดมาเลยว่ากระทรวงศึกษาต้องสนับสนุนการเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กนี่เรียนฟรีมีเขาเรียกค่าหัวค่าตอบแทนให้กับเด็ก
ครอบคลุมหมดทุกอย่าง
ครอบคลุมในอย่างน้อยก็5หมวดด้วยกันก็คือค่าหนังสือค่าอุปกรณ์การเรียน
กิจกรรม
กิจกรรมค่าเครื่องแบบต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ
อ๋อค่ะ
สรุปคือนักเรียนวันนี้เนี่ยสบายขึ้นแล้ว
ไปแต่ตัวละ ทุกอย่างนี่โรงเรียนรับผิดชอบหมด
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวันนี้ก็ผู้ปกครองก็จะไม่ค่อยเครียดนักเวลาจะเปิดเทอมเห็นไหมอ้าวลองดูสิ
จริงอ่ะ อาจารย์ลืมไปอีกค่าหนึ่งหรือเปล่า
ค่าอะไร
โอ้โหอันนี้ค่าเหนื่อยมากเลยนะพ่อแม่เหนื่อยค่าวิ่งเต้น
ค่าอะไร โอ้
<laughs> จ้า
อันนั้นมันจะเสียเป็นครั้งคราว
อ๋อค่ะ
แล้วมันไม่ค่อยได้ไม่
กระทรวงศึกษาไม่รับรองตรงนี้ใช่ไหม
มันเป็น
ไม่มีงบให้ใช่ไหม
มันเป็นไม่มีมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าที่ไม่มีต้องการประกาศให้คนรับรู้
อ๋อ
เพราะว่ามันเปลี่ยนเหมือนคือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเขาเรียกอะไรดูแลสัตว์อ่ะ เขาเรียกเก๋าเจี๊ยไงคือให้หมามันกินไปไงเก๋าก็หมา
อ๋อเหรอ เก๋าเจี๊ย อ๋อเหรอ อ๋อค่าเก๋าเจี๊ยนี่มาจากคำนี้เองเหรอ
เก๋าเจี๊ย ไม่รู้ไงก็ไม่รู้อ่ะหมามันกินไปอ่ะ
อุ้ยอาจารย์พูดเพราะจัง
ก็ไม่รู้แหละ
เก๋าแปลว่าหมาเจี๊ยแปลว่าแดก <laughs> หมาคาบไปแดกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อโอ้ตาย
นั่นแหละก็ไม่รู้แหละ
แหมตายแล้ว
อันนั้นอาจจะเป็นก้อนหนึ่งเพราะว่า
ได้คือเคยได้ยินแต่แปะเจี๊ย
แปะเนี่ยมันเก่าแล้วแปะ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 เจี๊ยอันนี้เก่าเจี๊ยเก่าเจี๊ยนี่มันจะ
แปะเจี๊ยเนี่ยเก่า เจี๊ยเลยเหรอโอ้โหตายนี่ไอเนี่ยกระทรวงศึกษาไม่ได้มีรองรับไว้และไอเนี่ยงบใหญ่ที่สุดเลยนะเปิดเทอมทั้งทีเนี่ยเอ้าเดี๋ยวมีต่ออีกช่วงหนึ่งเมื่อกี้มันน้ำจิ้มค่ะ